สวัสดีและยินดีต้อนรับผู้ชม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาพักที่ U Khao Yai ครับ ที่เลือกมาที่นี่เพราะต้องการที่พักที่มีรูปทรงแปลกตากึ่งบ้านพักตากอากาศ ซึ่ง U Khao Yai ก็ออกแบบโดยได้แรงบันดาลใจจากหมู่บ้านทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ก็เลยเลือกสถานที่นี้ครับ ผมมาพักช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ห้อง Deluxe Lake View ครับ ผมได้ชั้น สาม ตรงนั้นนะครับ ช่วงที่มาพักอากาศดีมากครับ ไม่มีฝน แดดไม่ร้อน และในตอนกลางคืนเริ่มมีอากาศเย็นเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะพาชมด้านในของโรงแรมนะครับ ภายในตกแต่งน่ารักดีครับ มุมถ่ายรูปเยอะพอสมควร ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบถ่ายรูป คงจะมีความสุขกับที่นี่นะครับ ต่อไปเราจะไปดูห้องพักกันนะครับ ห้องพักเราห้อง สามหนึ่งสี่ ครับ ห้องดูหวานๆน่ารักโทนสีชมพู เครื่องอำนวยความสะดวกในห้องก็เป็นไปตามมาตรฐานครับ ผมชอบมุมระเบียงเป็นพิเศษครับ มองได้มุมกว้างๆ ทั้งวิวสวนด้านหน้าโรงแรม และสระน้ำพุ แต่แนะนำว่าควรต้องเป็นห้องสูงๆนะครับ พรุ่งนี้ยามเช้าผมตั้งใจจะมานั่งชิลๆที่บริเวณนี้ครับ อากาศดีครับเขาใหญ่ช่วงนี้ ที่ผมชอบที่สุดก็คือการได้หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าได้เต็มปอดนะครับ สดชื่นจริงๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมสวยๆอีกจุดหนึ่งของชั้นสามนะครับ แขกมาเข้าพักไม่ขาดสายครับช่วงนี้ ทำให้โรงแรมมีชีวิตชีวาและครึกครื้นมากขึ้นครับ ทางนี้เป็นห้องอาหารอยู่ในโซนล็อบบี้ของทางโรงแรมครับ เช้านี้ผมเลือกมากินอาหารตอน เก้าโมงครับ ผมคิดว่าช่วงเวลานี้คนน่าจะเริ่มน้อยลงและกินได้สะดวกขึ้นครับ อาหารมีหลากหลายให้เลือกสรร น่ากินดีครับ มีทั้งแบบให้ตักเองหรือสั่งทำก็ได้ แต่สุดท้ายผมเลือกกินก๋วยจั๊บครับ น่ากินดีและก็อิ่มมากด้วย จากห้องอาหารเมื่อมองนอกหน้าต่างเราก็สามารถชมวิวสวนเพลินๆได้นะครับในขณะกินข้าว ระหว่างไปสระว่ายน้ำเราก็ผ่านห้องฟิตเนสครับ ที่นี่ดูมีชีวิตชีวามาก มีคนเล่นฟิตเนสตลอดเวลา ที่นี่เราจะเจอรูปปั้นแกะเยอะมากนะครับ แต่ก็ดูน่ารักดีครับ อันนี้วิวสระว่ายน้ำครับ ใครก็ตามที่มาเป็นครอบครัวและมีเด็กๆเนี่ย คิดว่าเด็กๆก็คงจะชอบสระว่ายน้ำนะครับ ห้องพักก็มีแบบโซนวิวสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ผมมองว่ามันก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่ง ผมชอบโซนวิวสวนของที่นี่นะครับ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ดูร่มรื่นมากครับ มีเสียงน้ำไหลสร้างความสดชื่น ถ้ามาที่นี่แล้วต้องไม่พลาดแวะถ่ายรูปที่จุดนี้นะครับ บรรยากาศยามเช้าที่นี่ดีมากครับ ผมพยายามถ่ายวิดีโอ เพื่อที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้ซึมซับบรรยากาศพร้อมๆกับผมนะครับ ก่อนเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ผมก็ไม่พลาดมาปั่นจักรยานเพื่อชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ไปกันเลยครับ ขอลาเพื่อนๆไปด้วยมุมสวยๆ วิวน้ำพุของทางโรงแรม U Khao Yai ครับ ที่นี่ยังมีมุมและจุดน่าสนใจอีกมาก รอเพื่อนๆมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ หากชอบคลิปนี้และอยากให้กำลังใจช่องเล็กๆของผม สามารถกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ